เนี่ย ติดเลย เออเนี่ย ในมันติด จังหวะนี่แหละจังหวะ
โอ้ย
เออ
โอ้ย
ไม่ได้รับเลยเด้จังหวะนี่แหละจังหวะ
ไม่ต้องทิ่มหัวก็ได้ไม่ต้องทิ่มหัวแห้ง
หัวซักหัวซัก
มันยก หัวซักอย่างเดียวเลย
มันยกมันหัวซัก
มันยกหัวซัก
ทำได้สิ
มาครับมาครับช่วยแชร์ผมหน่อยมาคอมเมนต์มาคุยครับ คอมเมนต์มาคุยครับคอมเมนต์มาคุยครับ คอมเมนต์มาคุยได้นะครับมาแล้วฮะมาแล้วฮะ ครับ โอ้ย ประเภทอื่นมีทีมประเภทอื่นที่ไทยมีแข่งไหมเดี๋ยวมีเดี๋ยวหญิงต่อนะฮะเดี๋ยวหญิงต่อนะครับโอเคมาแล้วครับโอเคครับ โอเคครับภาพชัดเสียงชัดไหมครับกดหนึ่งผมหน่อยกดหนึ่งผมนะครับ กดหนึ่งผมนะครับผมถ้าภาพชัดเสียงชัดกดหนึ่งผมเลยนะครับผม โอ้ยยุง ไม่หมุนนะครับคอมครับคอมครับยังนะครับ วอร์มอยู่ใช่ครับวอร์มยังวอร์มอยู่ครับยังวอร์มอยู่นะฮะยังวอร์มอยู่นะฮะ โอเคนะครับยังวอร์มอยู่นะฮะ โอเคครับครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะฮะโอเคครับขอบคุณมากครับผม ช่วยกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะฮะขอบคุณมากครับผมขอบคุณทุกคนนะฮะ ภาพชัดเป็นชัดนะฮะขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับโอเคครับ บันแดงครับบันแดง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 กลับมาก่อนครับบันแดงครับ บันแดงกลับมาก่อนนะครับบันแดงครับผม นี่ผมอันนี้กำลังวอร์มอยู่นะยังไม่ได้แข่งนะยังวอร์มอยู่นะครับ ความกว้างพอดีแล้วฮะกว้างพอดีแล้วนะครับ บันแดงกลับมาครับบันแดงครับ ภาพชัดนะครับขอบครับขอบครับบันแดงกลับมาก่อนครับบันแดงครับผม วันนี้เน็ตแสดงว่าเน็ตไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ยเน็ต โอเคครับภาพชัดเป็นชัดนะครับขอบครับขอบครับ มาถึงยังไม่ได้รับเลยนะฮะ ชัดมากกว่านี้ ทีมผ่านจีนได้เจอตุนิเซียรอบ8ทีมก็โอ้โหรอบ4เจอโปใช่ไหมอ๋อเขาแบ่งออกมาแล้วใช่ไหมโอ้ขอบคุณครับพี่ครับผมไม่ได้เข้าไปดูนะผมก็แต่ไลฟ์นะต้องขอบคุณทุกคนมากครับที่อัปเดตข้อมูลให้ผมรับทราบนะฮะ ภาพชัดมากขอบคุณครับ ความกว้างพอดีไหมครับความกว้างพอดีไหมครับ ความกว้างพอดีไหมครับ ตอนนี้ผมยืนกลางร่มอยู่ครับความกว้างพอดีไหมครับ ความกว้างพอดีใช่ไหมฮะ มันแน่นอนครับเจออโปผมบอกคำเดียวมันแน่นอนครับ เกมมาขามงานนี้มางานนี้เอาจริงมากครับซ้อมวันละ หลายชั่วโมงครับ ซึ่งผมกับปั้มให้เก่งครับ ผมกับเก่งต่อผม 2-1 ผมยังเอาไม่ลงนะ ผมยังเอาไม่ค่อยลงนะ เกมมาขามความกว้างของภาพโอเคไหมครับความกว้างของภาพโอเคไหมครับ มันใกล้ไปไหมครับไม่ใกล้เนาะไม่ใกล้เนาะ อ๋อขอบคุณครับผมครับ อันนี้เป็นเพจของต้นราชนาวีเองนะครับซึ่งเป็นนักกีฬาเทคบอลทีมชาติไทยนะผมที่จะลงการแข่งขันในประเภทคู่ผสมนะครับผมของผมเองนะครับผม ก็ขอบพระคุณทุกคนมากครับผมที่คอยติดตามรับชมผ่านเพจผมนะครับขอบพระคุณทุกคนมากๆครับผมที่ยังเป็นกำลังใจให้ผมนะฮะขอบพระคุณครับผม ตอนนี้เราอยู่กันที่สนาม2ครับผม เดี๋ยวเรียกแชมป์มาแล้วใช่ครับพร้อมครับพี่ เราอยู่ที่สนาม2ครับในการแข่งขันเทคบอลชิงแชมป์โลกครับผม ในรอบ16คนสุดท้ายครับผมถ้าชนะจะเข้ารอบ8คนนะครับ ชนะเข้ารอบ8คนพบตูนิเซียนะครับผม ไทยแลนด์สู้ๆขอบคุณครับพี่เพนไทยบ้านสตอรี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ มาร่วมใจร่วมเชียร์นักกีฬาเทคบอลทีมชาติไทยครับผมโดยเฉพาะเก่งบะขามผมเดี่ยวชายครับ แล้วส่วน แข่งกี่ประเภทครับวันนี้มีเดี่ยวหญิงกับเดี่ยวชายนะครับวันนี้ครับผมน้องหยกของเราเป็นประเภทเดี่ยวหญิงครับ น้องหยกหยกน้อยจากลำพูนนะฮะ มาเป็นกำลังใจให้นักกีฬา ของไทยนะครับ แข่ง แบบ <laughs> นะครับมาครับ ครับ เริ่มทำการแข่งขันแล้วนะ สกอร์ผมว่า scoreboard น่าจะเสียนะ เริ่มนะครับ เริ่มนะ ตามปาตีครับตรงนี้ โอ้โห สกอร์เสียนะผมต้องขออภัยนะสกอร์เขาเสียนะฮะ0-0-1ครับ ตามมาเกี่ยวขาม ปลาตรงนี้โอ้โหนี่ปาดดีครับตรงนี้ครับ รอบตอนนี้รอบ16ครับผม จะครับน้องหยกเตะ6:30ครับผม ไทยเจอกับจีนครับไทยเจอกับจีนครับที่เราเตะอยู่นะครับไทยเจอกับจีนนะครับผม มา ลูกแรกเสิร์ฟออกไปครับมาดูลูกที่2ของจีนฮะ เสิร์ฟข้ามมาเก่งของสามทำไร สามยืนเตะตรงนี้โอ้โห ยังอยู่หรือเปล่าอยู่ฮะ ยังแก้ข้ามได้หรือเปล่าไม่ข้ามนะโอ้โหตรงนี้ ปาดขวาโอ้โหนี่เอ็ดบอลนะฮะตรงนี้ ส่วนเอ็ดบอลนะฮะมาดูเสิร์ฟใหม่นะฮะสกอร์นี้ เนื่องจาก scoreboard เขาเสียนะมันผมมายืนมุมนี้จะได้เห็น scoreboard เสียนะ ไปดูลูกที่2นะฮะ0-3ครับ โอ้โห double fault ฮะ เกมมาขามไปเลยสู้ๆคำครับสมุยทักจ้าสวัสดีครับแม่ครับ เดี๋ยวครับโอ้โหรับไม่ได้ครับนี่ครับสุดยอดลูกเสิร์ฟครับ ลูกแรกเสิร์ฟไปนะครับ มาดูลูกเสิร์ฟลูกที่2เก่งมาครับ เสิร์ฟไป2ลูกครับโอ้โห เสิร์ฟลงไปครับโอ้โหยังอยู่ ลงหรือเปล่าโอ้โหนี่ออกไปครับนี้ ลูกแรกเสิร์ฟออกไปครับ โอ้โหสอง double fault ตรงนี้ครับ สกอร์เดี๋ยวได้เดี๋ยวเสียนะตอนนี้ครับ ต่อ1ฮะตอนนี้ฮะ6-2นะฮะเปลี่ยนเสิร์ฟแล้วครับ double fault เช่นกันครับ เสื้อเขียวประเทศอะไรเสื้อแดงประเทศอะไรเสื้อเขียวประเทศไทยครับเสื้อแดงประเทศจีนนะฮะ โอ้ลูกนี้ออกครับ ดูเสิร์ฟลูกที่2ของจีนเช่นกันฮะ ข้ามมาเจมขาม ครับลูกนี้โอ้โห ลูกนี้เตะไฟบอลนะตรงนี้ครับ พลาดนิดเดียวครับ7-3ครับ3-7ครับ3-7ครับ โอ้โหนี่เสิร์ฟดีครับตรงนี้ครับ4-7ครับ ข้ามมาเจมขาทำไร โอ้โหนี่ปัดหายแล้วตรงนี้ครับ8-4ครับ ลูกเสิร์ฟที่2ครับ โอ้โหนี่มองไปครับ เสิร์ฟคนละ4ครับผม เสิร์ฟไปครับ ฝั่งละ4คะแนนนะฮะแต่1คะแนนจะเสิร์ฟได้2ครั้งนะครับผม เสิร์ฟลูกที่2นะฮะ โอ้ตรงนี้เสิร์ฟออกไปฮะ ครับผมครับ โอ้โหเสิร์ฟดีตรงนี้ยังอยู่หรือเปล่ายังอยู่ครับ โอ้โหไม่ลงโต๊ะครับตรงนี้ ถ้าเสิร์ฟข้ามก็ค่อนข้างรับยากนะครับ ไม่ใช่เสิร์ฟเสียบ่อยก็พยายามจะเสิร์ฟวัดนะครับเพราะว่าถ้าข้ามก็ได้แต้มจะได้ไม่ต้องไปลากเตะให้เหนื่อยนะครับผม มาดูจีนเสิร์ฟครับ จีนก็เสิร์ฟเสียกันนะครับ สกอร์ข้างห่างนะฮะ จีนก็เสิร์ฟเสีย2กันนะครับ แบกออกไปครับ โอ้โหตรงนี้ปาดซ้ายและปาดขวาเกมนะครับตรงนี้ครับ แล้วก็จบเกมในเซตที่1นะฮะ ชนะค่อนข้างห่างนะครับ 12-6 นะฮะในเซตที่1นะครับ เซตแรกก็จบไปอย่างรวดเร็วนะฮะ2-6 ครับแล้วก็ใครเป็น FC ประชาสัมพันธ์นะฮะใครเป็น FC น้องหยกลำพูนฮะหญิงเดี่ยวหนึ่งเดียวของไทยนะฮะ น้องหยกน้อยลำพูนฮะ จะเริ่มแข่งเวลา 6:30 น.นะฮะ 6:30 น.ถ้าใครรู้โปรแกรมน้องหยกบอกพิมพ์บอกในคอมเมนต์เนี่ยนะฮะผมก็จำไม่ได้เหมือนกันเมื่อกี้ผมไม่ได้เข้าไปดูเลยครับ ต้องขออภัยด้วยนะฮะ น้องหยกนะครับ สวัสดีครับครับ ได้กดไลค์แชร์ผมด้วยนะฮะ สวัสดีวันพ่ออ๋อน้องหยกเจออินเดียอ๋อขอบครับขอบครับน้องหยกเจออินเดียนี่ครับพี่เบนซ์นะน้องหยกเจออินเดีย1830นะ วันนายอยากให้ฝนตกอีกเรื่องสู้ๆใช่ครับใช่ครับ ลูกบอลเบอร์อะไรเบอร์5ครับผมเบอร์5ครับผม แต่บอลเสียบกันแต่บอลมันจะนุ่มกว่านะฮะ บอลจะนุ่มกว่าฟุตบอลที่เตะกับพื้นนะฮะ นะครับดูเสิร์ฟเป็นรอยเลยนะฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับผม ช่วยกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับผม เสิร์ฟโอ้โหนี่เสิร์ฟออกไปครับนิดเดียวครับ สี่มีเพชรจากคอมครับของครับ ก็ไม่ต้องไปมองตะกร้อค้างนะครับตะกร้อด้านนู้นตะกร้อค้างนะครับ ตอนนี้ตะกร้ออยู่ลูกสองนะครับ สองเสิร์ฟข้ามมา ทำไรอย่างนี้มงโอ้โหมงดีครับเกมข้าม โอ้โหนี่เกมข้ามไม่เหี่ยวจะหลอก นึกว่าข้ามเน็ตนะฮะ0-2ครับ โอ้เสิร์ฟข้ามมาอยู่ หรือเปล่าไม่อยู่ครับโอ้โหลูกเสิร์ฟคมๆเกมข้ามครับลูกนี้ ไม่ได้ดูสดขอกลับไปย้อนหลังเก่า <laughs> ได้ครับยินดีมากๆครับ ลูกแรกเสิร์ฟออกไปนะครับ ใช่ครับใช่ครับรอบนี้ยังต้องเช็คลูกเสิร์ฟอีกนิดนึงนะฮะเดี๋ยว ต่อไปเจอตูนิเซียก็ น่าจะผ่านได้ครับต้องรอไปเจอโปรแน่นอนครับถ้ารอบ4นะ รับรองสนุกแน่นอนครับ3-1นะฮะตอนนี้เราเสิร์ฟนะครับ โอ้โหเอาไม่อยู่ครับตรงนี้ครับ จีนตัวจริงหรือตัวโอนครับตัวอันนี้ตัวจริงครับจีนตัวจริงๆนะไม่โอนครับ รอฉลองยิ้มจันทร์นะครับได้ครับยินดีครับผม สวัสดีครับจานครับสวัสดีครับจานครับ ทำอะไร โอ้โหเกมครับจะแปลหลอกครับ ตรงนี้หลอกไม่สำเร็จนะฮะ นะครับทีนี้ครับมันเก่งมันมาเนี่ยครับ เดี๋ยวข้ามมา แกข้ามไปโอ้ S1 ครับตรงนี้ฮะต้องเล่นลูกนี้ใหม่นะฮะ ต้องเล่นแต้มนี้ใหม่นะฮะ นี่ครับมีปัญหากับพื้นสนามครับค่อนข้างจะหลุดบ่อยนะฮะ ลูกแรกเสิร์ฟติดเน็ตไปนะฮะ โอ้โห double fault ครับตรงนี้ รอเชียร์แอดครับโอ้คอมครับจางครับคอมครับ แอดน่าจะแข่งพรุ่งนี้นะฮะ โดยประเภทคู่ผสมนะฮะ เดี๋ยวข้ามมาเกมข้ามมงโอ้โหนี่ H1 นะฮะ ครับผสมหน้าคนจีนนะ ลูกนี้ H1 นะฮะ ข้ามมาเกมทำอะไรตรงนี้ โอ้นี่ยืนเตะแล้วฮะโอ้โห สุดยอดครับนี่ครับ มาแล้วเสิร์ฟครับ ไม่ต้องรับแล้วเสิร์ฟครับ แล้วก็4-4ตอนนี้เป็น5-4แล้วครับ โอ้โหไม่ได้ตรงนี้ โอ้โหนี่ไม่ได้ตรงนี้ นี่ไม่ได้พูดความทำเพลงนะเก็บหามใส่เลยนะฮะ มานะเสิร์ฟครับ ยังอยู่ โอ้โหก็โอเคเท่านี้ครับ เสิร์ฟอยู่หรือเปล่า โอ้โห โอ้โหนี่สุดยอดครับ <laughs> ใช่ครับ ตรงนี้ปาดออกนะตรงนี้ครับ โอ้โหตรงนี้เก่งขามยอดดีตรงนี้ครับ โอ้ยอดตรงนี้เนียนตึ๊บครับ มาดูลูกเสิร์ฟคมๆใช่ไหมครับ โอ้โหคมมากเลยครับ ลงเน็ตไปเลยนะตรงนี้ครับมาดูลูกเสิร์ฟที่2ใหม่ฮะ เพราะว่า1แต้ม มีโอกาสเสิร์ฟได้2ครั้งนะฮะ นี่นะฮะโอ้โหไม่ต้องรับเลยฮะ แมตช์ไฟตรงนี้ครับ ไปดูเสิร์ฟครับ โอ้โหเสิร์ฟเกมเลยนะตรงนี้ครับโอ้โหสุดยอดครับเนี่ย แล้วก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยครับในเซตที่2ซึ่ง เก่งบุญคุ้มครับชนะ จีนนะฮะ2-0ถ้าเน็ตไม่แตก ใครถ้าเน็ตแตกใครเสียค่าซ้อม <laughs> น่าจะฝ่ายจัดนะฮะ นะครับอยู่กับแอดมินเปรี้ยวของเรานะแอดมินเปรี้ยวของเราครับ แอดมินสมาคมครับแอดมินสมาคมปีนนะแอดมินสมาคมปีนเลยเก่ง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 หันทางนี้นะ เดี๋ยวต่อไป รอบกี่โมงต่อไปรอบกี่โมงล่ะผมยังไม่แน่ใจเลยนะเดี๋ยวแต่ว่าที่แน่ๆน้องหยก6:30ครับนี่ครับ ที่แน่ๆน้องหยก6:30ครับคนดูของเรานะครับ น้องหยกที่แน่6:30นะครับเดี๋ยวเราจะรอดูน้องหยกน้องหยกก็เตะประมาณ3ครั้งนะครับวันนี้ครับ2 ถึง 3 ถึง 4ครั้งนะฮะน้องหยกต่อไปนะฮะส่วนพรุ่งนี้จะเป็นคู่ชายคู่หญิงแล้วก็คู่ผสมนะพรุ่งนี้นะฮะ พรุ่งนี้รับรองความมันระเบิดเถิดเทิงแน่นอนครับผม เดี๋ยวพบกันใหม่อีกประมาณสักผมว่าอีกประมาณไม่เกินชั่วโมงนะเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับ4 โมงเก่งแข่งต่อเอ้า4 โมงแข่งต่อได้เหรอ โอเคครับโอเคครับงั้นเดี๋ยวผมกดออกก่อนเดี๋ยวผมเข้าไลฟ์ใหม่นะครับโอเคไหมครับ เดี๋ยวผมกดออกก่อนนะผมเข้าไลฟ์ใหม่นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับสักครู่นะฮะ